สวัสดีครับ มาดูสถานที่สอบโครงการช้างเผือก 2569 กันนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างครับ สถานที่สอบรอบวิชาการนะครับ โครงการช้างเผือกประจำปีการศึกษา 2569 นะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา กองบิน 2 จังหวัดลพบุรี กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี กองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่ กองบิน 46 จังหวัดพิษณุโลก และกองบิน 56 จังหวัดสงขลานะครับ นี่คือสถานที่สอบรอบวิชาการของโครงการช้างเผือกนะครับ ประจำปีการศึกษา 2569 นะครับ ประจำปีการศึกษา 2569 อยู่ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเราก็ไปสอบที่นั่นนะครับ ลงชื่อในขั้นตอนของการรับสมัครนะครับ ให้เราติ๊กว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ จะไปสอบที่ไหนนะครับ เพื่อการเดินทางไปสอบนะครับ ที่จะสะดวกขึ้นนะครับ ที่จะสะดวกขึ้นนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 แห่งนะครับ สถานที่สอบนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ